ค่ะและสำหรับช่วงนี้ค่ะใครที่อยากจะได้ทั้งสุขภาพดีและได้ทำบุญด้วยเตรียมตัวให้พร้อมค่ะกับงานเดินวิ่งการกุศล 48 ปีดอกบัวคู่มินิ-ฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่ 16 นะคะเป็นงานวิ่งสุดฮอตค่ะที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายน 2568 นะคะณลานจอดรถสวนหลวงร9ฝั่งประตูดาวเรืองถนนเฉลิมพระเกียรติวิ่งแล้วเนี่ยคนที่ชอบวิ่งอ่ะพอวิ่งแล้วเขาก็จะฟินนะคะเพราะว่าตอนนี้นะสำหรับแคมเปญนี้นะคะไม่ใช่แค่ได้สุขภาพที่ดีค่ะแต่ยังได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิเทพรัตนเวชชานุกูลด้วยนะคะซึ่งเปิดรับสมัครแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 21 พฤษภาคม 2568 ค่ะบอกเลยนะคะว่าใครที่อยากจะเข้าร่วมนะคะสามารถสมัครได้ง่ายๆค่ะที่เว็บไซต์นะคะ www.running.dokbuaku.com อย่ารอช้าค่ะเพราะทุกก้าวที่คุณวิ่งไปนะคะจะช่วยให้หลายชีวิตเนี่ยดีขึ้นค่ะแถมงานนี้นะคะยังมีทั้งวิ่งแบบมินิและก็มีทั้งแบบฮาล์ฟมาราธอนให้เลือกวิ่งตามใจชอบด้วยนะคะมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของงานดีๆแบบนี้กันเยอะๆอย่าพลาดค่ะ